โอเคครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องดอกเบี้ยทบต้นนะครับ คือเวลาเราลงทุนเนาะเราก็จะได้ยินคำว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย แล้วก็บางท่านก็อยากจะไม่เข้าใจ อาจจะยังไม่เข้าใจ แล้วบางท่านก็เข้าใจแต่ว่า เอ๊ะมัน S&P 500 มันทบต้นยังไง ก็พอเห็นตัวเลขในบัญชีดามของตัวเองว่ามันทบต้นยังไงยังไม่เข้าใจใช่ไหมฮะก็เดี๋ยวมาพูดที่เคลียร์ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนอื่นผมชื่ออาทิตย์นะมีพอร์ตลงทุน10,000เหรียญนะฮะก็มาแชร์ประสบการณ์มุมมองกับเพื่อนๆนะครับใครฟังจนจบนะครับขอให้ทุกคนพอร์ตตัวด้วยกันฮะก็ ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยก็อย่างเช่นสมมุติว่าเรามีทุน 10,000ใช่ไหม เรามีทุนทั้งหมด 10,000แล้วเราไปปล่อยกู้ ได้ดอก 10%ใช่ไหม 10% ของ 10,000เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือ 1,000 บาท พอเราได้ดอกมาเนี่ย ถ้าเราเอาดอกเราเนี่ยไปใช้นะครับ เงินมันก็จะหายไปเนาะก็เอาไปใช้เลยแวบ ในเดือนถัดไปนะครับ 10,000ก็มีเท่าเดิมไง แล้วก็ได้ 10%ใช่ไหมอ่ะแล้วก็ยังคงได้ 1,000 ถูกไหม เก็ตไหมถ้าเกิดเราเอาไปใช้อีก ต้นเราก็ยังมี 10,000เหมือนเดิม แต่คำว่าทบต้นเนี่ยหมายความว่าเราเนี่ยเอาเงิน 1,000 นะครับ ที่เราเป็นดอกเนี่ย เอาไปทบต้นนะครับ ใช่ไหมจาก 10,000นะครับ ก็จะเป็น 11,000เนาะ พอเราได้ดอก 10%ใช่ปะมันไม่ใช่ 1,000 แล้วมันจะกลายเป็น 1,100 เก็ตไหมพอเราได้ 1,100ปุ๊บเราก็มาทบใหม่ ใช่ไหมก็เป็น 1,000 11,000 2,100 ถูกไหม ได้ดอก 10%เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1,210 บาท อย่างเงี้ย ทบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเป็น 100,000 ใช่ไหม พอ 100,000 10%ของ 100,000 ก็เท่ากับ 10,000 ถูกไหม แล้วก็เอา 10,000 มาทบใหม่ ไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่คือพลังของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ คือพลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย ความพีคมันอยู่ที่ว่า ถ้าจำนวนระยะเวลานะครับ มันนานเท่าไหร่ แล้วเราทบต้นนานเท่าไหร่อ่ะ นะครับ มันจะทวีแบบแรงมากๆ ช่วง time นะ ช่วงเวลาที่ 30 งวดที่ประมาณ 30 เป็นต้นไปเนี่ย มันจะทวีแรงมากๆ คือนี่อันนี้เป็นเส้นกราฟเนาะ อาจจะเป็นเดือนก็ได้อาจสมมติว่าเป็นเดือนหรือเป็นปีก็ได้ คุณพี่นะ ในปีแรกๆเนี่ยมันทบต้นมันจะประมาณนี้แหละ จะปีหรือเดือนก็ได้นะ อ่ะ มันแรกๆมันจะประมาณนี้แหละ แต่เมื่อไหร่ที่ครบที่จำนวนที่ 20 อ่ะ 20 สมมติเป็นเดือนก็คือ 20 เดือน เป็นปีก็คือ 20 ปีเนาะ มันจะ curve ขึ้นอย่างนี้ครับ คือความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นมันเป็นแบบนี้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม ปู่วอร์เรนบัฟเฟตใช่ไหมปู่วอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยถึงได้แบบรวยมหาศาลเลย เพราะว่าต้นเขาไม่เคยถอนมาเลย เขาทำงานในบริษัทเขาก็จริง เขาไปนั่งลงทุนก็จริง เขามีเงินเดือนจากบริษัทเขาเนาะ ส่วนทรัพย์สินเขาก็กลับไปลงทุนเหมือนเดิม reinvest เหมือนเดิม ลงทุนลงทุนเหมือนเดิม พอทบต้นประมาณ 20 ปี ปีที่ 20 อ่ะ ปู่ถึงได้แบบเส้นถึงได้ curve ประมาณนี้เลย get ไหม ก็ประมาณนี้ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันว่า แล้ว ไอ้เราลงทุน S&P 500 แล้วมันทบต้นยังไง คือผมจะต้องขาย S&P 500 ทิ้งใช่ไหม หรือว่าผมจะต้องเอา ปันผลมาทบ หรือว่ายังไงผมไม่เข้าใจใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวฟังต่อ S&P 500 ใช่ไหมสมมติว่าคุณพี่ลงวู คุณพี่ลงวูสมมุติว่า สมมติว่าพี่ลงไป 10,000 บาท สมมติพี่ลงไป 10,000 บาทเนาะในปีที่1เนี่ยมัน 10,000 เนาะ นี่ปีนะ ทีนี้พอปีถัดไปเนี่ยปีที่2เนี่ย ปีที่2นะ จาก 10,000 เนี่ยมันอาจจะโชว์ว่าพี่บวกทั้งหมด 20% ใช่ไหม ก็เป็น พี่จะได้ทั้งหมด 12,000 ใช่ไหม จำนวนตัวเลขที่มันกำไรของพี่อ่ะก็คือ 2,000 ใช่ไหม ทีนี้พี่ก็ ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแล้วมันทบยังไง อันเนี้ยมันเป็น capital gain นะมันคือสินทรัพย์เรามีมูลค่าเพิ่มไปแล้ว ให้เรานะครับคิดว่า ไอ้กำไร 2,000 เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ เก็ตไหมเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของเรานะครับก็คือเนี่ยจากหมื่นนะครับ ต้นเนี่ยปีที่2เนี่ยไม่ใช่10,000แล้วนะครับมันเป็น 12,000 เก็ตไหม นี่ไอตัวเลข 20% เนี่ยคุณพี่ลืมมันไปได้เลยนะครับแล้วพี่ก็ให้ ไปจดใน Google Sheet ก็ได้หรือว่าจดในสมุดตัวเองก็ได้ว่าปีที่2ของพี่เนี่ยเริ่มต้นที่ 12,000 เข้าใจหรือยังเข้าใจไหม ถ้าเกิดว่าเพราะว่าในบัญชีเวลาเรา ลงทุนจริงๆเนี่ยมันด้วยความที่เราไปเป็นแอปลงทุนนะมันจะโชว์ไง มันจะโชว์ว่าเราได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะพอปีที่2เนี่ย มันบวกมาตั้งแต่ปีแรกมาเท่าไหร่ไม่รู้พอมาเริ่มต้นปีที่2มันก็ยังโชว์ว่าเราบวกแต่จริงๆแล้วเราควรจะจด เซตใหม่เลยว่าเดือนมกราเซตใหม่เลยปุ๊บว่า จากบวก 20% อ่ะไม่ใช่บวก 20% นะเริ่มต้นใหม่เป็น 12,000 ไอตัวเลขบวก 20% อ่ะ ลืมมันไปซะ เก็ตไหม นี่ อันนี้ก็เป็นเพราะว่ามัน capital gain เนี่ย capital gain มันได้ทำการทบต้นให้เพื่อนๆไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ มันได้ทำการทบต้นไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยการมันไม่ใช่ปันผลนะแต่ว่ามันทบต้นด้วยการมูลค่ามันเพิ่มขึ้นไปแล้ว โอเคไหมมูลค่ามันเพิ่มขึ้นไปแล้วนะครับ พอมาปีที่3จาก 12,000 อ่ะ จาก 12,000 ใช่ไหม ตัวเลขมันอาจจะบวก 20% ใช่ไหมพอมาปีที่3เป็น 14,000 ตัวเลขอาจจะบวกเท่าไหร่อ่ะอีกเป็น 40% ถูกไหม แต่ความเป็นจริงอ่ะ เวลาถ้าเราจดอ่ะเราจะเข้าใจว่า เราบวกจากปีก่อนหน้าเนี่ยไม่ใช่ 40% นะเราบวกจากปีก่อนหน้าเนี่ยมันก็ประมาณ ก็เกือบ 20% แล้วกันอ่ะสมมตินะ อ่ะ คือมันบวกจากปีก่อนหน้าประมาณ 20% ถูกไหม คือเราต้องคิดแบบนี้ครับ อ่ะ คือประเด็นหลักก็คือว่าแค่จะบอกว่าเราต้องจด ถ้าเราไม่จดเนี่ยเราจะงง โอเคก็ประมาณนี้นะครับใครมีอะไรสอบถามก็สอบถามมาได้ใต้คอมเมนต์นะครับวันนี้ก็ บรรยากาศสดใสฝนตกนะครับแล้วก็เพิ่งกินกาแฟมาด้วยอาจจะพูดรีบๆลนๆหน่อยนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็ถ่ายดีเวเทอร์ครับขอบคุณครับตัวโตครับสวัสดีครับ